ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา 7-Eleven
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป จากใจเธอ
ป้าแตนครับแบบนี้ผมทำถูกไหมครับเนี่ย
ถูกจ้าถูกจ้า
หญ้าเนี่ยกวาดมาแล้วเสร็จแล้วเราต้องไปทิ้งที่ไหนครับเนี่ย
จ้ากวาดมา ไม่ทิ้งจ้ากองไว้ให้ย่อยสลายเองจ้าสลายไปเองเราไม่ต้องไปทิ้งไหนหรอก
รายได้จากการถางหญ้าเนี่ยครับคุณป้าได้ยังไงบ้างครับเนี่ย
ถ้าทำเต็มวันป้าก็ได้300แต่ป้าทำไม่ได้เต็มวันป้าทำแค่ครึ่งวันได้150จ้า
แล้วแบบนี้คุณป้าทำทุกวันไหมครับ
ไม่ทุกวันจ้าเดือนหนึ่งประมาณสัก10 วันจ้าได้แค่นี้
10 วันก็เดือนหนึ่ง1,500 บาทเท่านั้นเอง
จ้า
เอาแล้วแบบนี้รายได้ของคุณป้าได้เท่านี้คุณป้าใช้พอไหมครับ
ป้าก็ต้องเขียมเอาหน่อยป้าไม่กล้ากินเยอะ
พื้นที่เนี่ยมันกว้างมากเลยเนี่ยคุณป้าทำเองคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอครับ
จ้าจ้าทำคนเดียวจ้า
โอ้
เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเสร็จมากไม่เสร็จเท่าไหร่หรอก บางทีถ้าหน้าฝนถ้าหน้านี้ทำทันจ้า ถ้าหน้าฝนเนี่ยทำไม่ทันหรอกหญ้าขึ้นตามตูด
ก็คือคุณป้าทำงานเนี่ย6 โมงเช้า
จ้า
จนถึงเที่ยงได้เท่าไหนก็คือเท่านั้น
จ้า
แล้วอย่างนี้เถ้าแก่เขามีกำหนดไหมครับว่าคุณป้าต้องทำตรงนี้ให้เสร็จในบริเวณนี้
ไม่เท่าแก่ไม่กำหนดเลยเท่าแก่ก็เอาให้แต่แค่กำลังเราทำได้ ได้เท่าไหร่เขาก็ให้เรา
เนี่ยใบตองแห้งๆบอกว่าวันไหนว่างไม่ได้ทำอะไรเขาก็ทำตัดใบตองไปเลยเขาก็บอกว่าวันนี้ก็ทำงานในแถวนั้นเท่านี้ก็จ่ายเงินไป
ทีนี้มันก็ไม่พอใช้จ่ายป้าก็เลยหันมาปลูกผักเสริม
คุณป้าปลูกผักอะไรบ้างครับ
กวางตุ้งผักคะน้าแล้วก็พริก
ปลูกตรงนั้นเนี่ยแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยคุณป้าเอาไปขายที่ไหนอะครับ
มีคนมารับไปจ้ะ
อ๋อก็คือเดี๋ยวมีคนมารับใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็ขายผักครับผมก็วิ่งมาด้านหลังก็พอดีเห็นมีผักก็เลยเข้ามาดูถามว่าจะขายไหมพอดีเขาก็ขายครับก็เลยซื้อมากันเรื่อยๆครับผมเอาไปขายเองเลยไม่ได้ผ่านเพราะเข้ากลางก็เอาอะไรสักโล4-5 บาทครับมันเป็นผักปลอดสารแล้วครับสารตกค้างมันไม่ค่อยมีมันไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าขายง่ายครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราถางหญ้าตรงนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้คุณป้าพาไปดูแปลงผักหน่อยนะครับว่าคุณป้าปลูกอะไรยังไงบ้าง
จ้าจ้าจ้า จ้าได้จ้าได้
ครับผมมา
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เป็นแปลงคะน้า
จ้า
แล้วก็กวางตุ้ง
จ้าจ้าจ้ากวางตุ้งผักคะน้า
คะน้านี่ บริเวณนี้คืออันนี้เขาโตเต็มที่หรือยังอะครับคุณป้า
เป็นบางต้นเนี่ยอย่างเงี้ยเอาได้แล้วอย่างเงี้ยตัดได้อย่างนี้ตัดได้อย่างนี้ก็ตัดได้อย่างนี้มันเล็กไปเราเลี้ยงไว้อีกหน่อยนึง
วิธีการตัด
วิธีการตัดแล้วก็ ตัดเฉพาะ อันนี้มันแก่เราไม่เอา
อ๋อใบข้างล่างนี่คือแก่ไปแล้ว
ใบแก่นี้เราไม่เอา เราเอาแค่นี้
ครับ
แค่นี้พอ
อ๋อเราก็ตัดแค่ยอดตรงนี้
จ้าจ้าจ้า
แล้วอย่างนี้ราคาที่คุณป้าขายเนี่ยคุณป้าขายยังไงครับ
โล15 บาทจ้า
ครั้งหนึ่งในการที่คุณป้าขายเนี่ยครับคุณป้าจะขายได้ประมาณกี่โลอะครับ
10 โล
แล้วระยะเวลาในการปลูก
เดือนหนึ่งจ้าเดือนหนึ่ง
ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยคุณป้าปลูกตัดขายรอบหนึ่งคุณป้าจะได้เงินเท่าไหร่ครับ
จ้า ประมาณสักพอเราปลูกน้อยเราไม่ได้ปลูกเยอะปลูกแค่นี้ก็ประมาณ200-300
200-300ต่อเดือน
จ้าเพราะทำเยอะไม่ได้
ก็บอกเขาว่าที่ไม่ไหวก็พอเอาแค่ไหวอย่าฝืนเลยพักมั่งเขาก็บอกไม่ทำก็จะไม่มีจะกินแล้วแต่บอกไว้ทำเป็นหนักไปก็เรียกนะกลางค่ำกลางคืนอ่ะก็บอกเขาบอกว่าอย่าปิดอย่าใส่ก่อนนะปิดแค่ประตู บอกเขาอย่างนี้ไง
คุณป้าไม่ปลูกเพิ่มเหรอครับไม่ลองผักอื่นๆมาเพิ่ม
กลัวรักษาไม่เป็นถ้ารักษาไม่เป็นหนอนก็จะลงอีกอย่างป้าก็ไม่อยากจะฉีดยาสารพิษ
อ๋อเท่ากับว่าผักที่คุณป้าปลูกนี่คือเป็นผักปลอดสารพิษเลย
จ้าจ้าจ้าป้าจะจับหนอนเอา
อ๋อ
ป้าดูแลจับหนอนเอาป้าไม่ฉีดยา
แล้วผักนี้คุณป้าก็นำมาทานเองด้วยไหมครับ
ได้ได้ชาวบ้านคนข้างๆเคียงเขามาขอซื้อป้าก็ขายให้เขาส่วนมากเขาจะมาซื้อของป้ากินนั่นแหละเพราะของป้าไม่ฉีดยา
แล้ว แปลงผักเนี่ยที่คุณป้าปลูกเนี่ยกว้างมากเลย
ของเท่าแก่ขอเขาทำ
อ๋อคือเถ้าแก่เนี่ยเขาให้สามารถปลูกผักได้เลย
จ้าจ้าขอเขา
ขอปลูกผักให้เขาปลูกที่ไม่ได้ทำอะไรที่ว่างเขาก็อยากทำปลูกผักนะทั้งแถวเลยเห็นหรือเปล่าเดินไปช่องนี้เขาปลูกผักเต็มไปหมดเลยถึงเวลามีน้ำใช้มาต่อสายมาเลยนะก็ลดผักให้เขาลดไปเขาคนขยันมากอยากได้ตังค์เขาบอกจะก็ทำไหวนี่เดือนนึงหลายตังค์เขาบอกสงสารเขาอะถ้าทำไม่ค่อยไหว
โอ้เขาสู้จริงๆนะไม่ไหวก็ต้องไหวเขาว่าอย่างนี้เขาก็ไม่ไหวนะเขาเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยทุกวันเนี่ยเขายังเป็นอยู่นะถึงเดือนเขาก็ไปเอายา
ในการปลูกผักมันก็ต้องรดน้ำด้วยถูกไหมครับ
จ้าจ้าน้ำที่บ้านเท่าแก่เขาปั๊มขึ้นมาแล้วก็ขอเขาต่อสายมาลด
เถ้าแก่ก็ให้เหมือนกัน
ให้เท่าแก่ใจด้
โอ
ี
ยเถ้าแก่ใจดีมาก
จ้าจ้าใจดีมาก
อ๋อก็ให้คุณป้าสามารถปลูกผักได้แล้วก็ให้เอาน้ำมาลดผักได้
จ้าจ้าจ้าใจดี
แล้วก็ยังให้คุณป้าแบบมีอาชีพด้วยถางหญ้าด้วย
จ้า จ้าป้าไม่มีที่ไปแล้วอะไปอยู่กับเขานี่แหละ
อืม
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียง
ที่ออคาเฟ่กาแฟทุกเมล็ดคัดอย่างพิถีพิถัน ผ่านกระบวนการคั่วจากเครื่องคั่วระดับโลก จนได้ความหอมที่ลงตัว และเก็บความสดนั้นไว้จนถึงมือคุณ ออคาเฟ่กาแฟสดรสพรีเมียมที่ใครๆก็ดื่มได้
ทุกคำมีความหมาย กว่า 3 ทศวรรษที่ CPF ร่วมกับมูลนิธิพัฒนาชีวิตชนบท สนับสนุนโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ ดำเนินโครงการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรม แก่เกษตรกรรายย่อย เพื่อร่วมพัฒนาคน ส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพึ่งพาตนเองได้
สมัยก่อนในที่ดินที่หนองว่าเนี่ยมันเป็นที่รกร้างพอหน้าแล้งเกษตรกรแถวๆเนี่ยก็ต้องออกไปรับจ้างแต่วันละ12 บาท พอเขามาส่งเสริมให้เลี้ยงแม่พันธุ์ผลิตลูกหมูขายให้ซีพีนะดีขึ้นเยอะอ่ะ มันดีขึ้นมีอาชีพมีที่ทำกินไงผมก็ขอบคุณ CPF ที่ผมว่าให้ชีวิตใหม่ผมขอบคุณมากๆเลย
ปัจจุบันเราร่วมส่งเสริมเกษตรกรไทยให้มีอาชีพมั่นคง และรายได้พอเพียงกว่า 5,000 ครัวเรือน รวมกว่า 880 ล้านบาท อันนำไปสู่สังคมที่เข้มแข็งและยั่งยืน เพราะทุกคำมีความหมาย
ที่ออคาเฟ่กาแฟทุกเมล็ดคัดอย่างพิถีพิถัน ผ่านกระบวนการคั่วจากเครื่องคั่วระดับโลก จนได้ความหอมที่ลงตัว และเก็บความสดนั้นไว้จนถึงมือคุณ ออคาเฟ่กาแฟสดรสพรีเมียมที่ใครๆก็ดื่มได้
โรคร้ายไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว
โรคร้ายไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว
คุณช่วยได้
เพียงร่วมบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์กับมูลนิธิรามาธิบดีกันนะคะ เราต้องการความช่วยเหลือจากคุณ
เราต้องการความช่วยเหลือจากคุณ